สวัสดีครับผมยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพริ้วหรือเสกสรรสุขเพชรบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็หลายวันอยู่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับ
อยู่ที่จังหวัด
เพชรบุรีครับ
อยู่ที่นั่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีเพื่อนมีพี่ๆในค่ายครับ
ก็คือพวกในค่ายที่อยู่ด้วยกันช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณ180
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ61 62ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสิริมงคล เคยเจอกันยัง
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลยอันนี้คือไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ เห็นในยูทูบอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เขาก็น่าจะมวยเข่าเหมือนกัน
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็รอดูบนเวทีครับ
ก็คือต่อยไปตามสไตล์แล้วก็ดูอาวุธเขาด้วยใช่ไหมล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
เพชรอนุชา ป.อ่อนนุชครับ
เป็นไงบ้าง
ผมชนะครับ
ชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
123
123แต่วันนี้มาต่อย121โอ้โหลงมา2 ปอนด์เลย เป็นไงน้ำหนักนี้
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะถ้าเกิดวันนี้เข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกิน
ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้าใช่ไหมคิดว่ามาเกินเยอะไหม
น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ก็คือสบายๆมาวิ่งกับยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนึงร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มที่ครับ
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกว่าเย็นนี้พร้อมเก็บชัยชนะกับค่ายเราเลยปะ สงกรานต์ก็ไม่ได้เที่ยวเลยเลยต้องมาต่อยมวยก่อนอ่ะเดี๋ยวกลับไปได้เที่ยวนะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ 50ไฟต์ครับ
50 ไฟต์เราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอน โอเคขอบใจมากน้องชายครับไป